ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดสวนแล้ว สวนเกษตรบ้านนาพาเพลิน ทักทายตอนบ่ายๆแดดๆคือเก่าล่ะพี่น้อง กับเกษตรบ้านนาพาเพลินเนาะครับก็ ก่อนอื่นก็สิบอกพี่บอกน้องถึงรายละเอียดในการปลูกผัก ปลูกผักที่ถูกวิธีแล้วก็ลดต้นใน การสารเคมีปลอดสาร สารเคมีอยู่นี่บ่ มียาครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งครับ กิจกรรมดีๆกับการปลูกผัก ในสวนเกษตร ครับ บ้านนาพาม่วนอ้าวเชิญเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ครับ ครับ ตอนนี้ก็สิเป็น ผักกาด ผักกาดที่บ่บ่บ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้องเพราะว่าตัวนี้จะเป็นฮอร์โมนจาก จากจากในสวนเราเฮ็ดเอาเองครับพี่น้อง เป็นฮอร์โมนที่เฮ็ดเอาเอง แต่ก็เป็นปุ๋ยที่หมัก หมักก็สิใส่ปุ๋ยหมักอยู่ประมาณจักเดือนหนึ่งนี่แหละพี่น้อง ใช้เวลาหมักอยู่เดือนหนึ่งก็เป็นเศษใบไม้แหน่เศษอาหารแหน่ครับ เป็น แต่ตัวตัวนี้สิบ่มีส่วนกากน้ำตาล ผสมด้วยครับจะเป็นพวก หอยเชอรี่ที่บ่ผ่านการ ในบริโภคเราก็เอามาหมักได้ครับ ครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหมักครับพี่น้อง น้ำหมักเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้ำหมักครับพาไปดูน้ำหมักเลย นี่ครับ เป็นน้ำหมัก แบบธรรมชาติแบบ ตัวนี้นี่สิสิใส่เขาสิใส่อยู่ประมาณ หนึ่งฝาต่อน้ำต่อน้ำสิบลิตรครับ ก็มาฉีดตอนงานตอนกลางคืน เอาก็ฉีดตอนกลางคืนนี่ครับคือพริกนี่ครับ ครับ ฉีดตอนกลางคืนมะละกอเราก็ฉีดตอนกลางคืน ครับลูกมะละกอ แล้วทั้งใต้ เส้นนั้นก็จะฉีดเป็นช่วงยามกลางคืนเพราะว่ากลางวันฉีดบ่ได้พี่น้องเพราะว่า อากาศร้อนครับอากาศร้อนฉีดบ่ได้เพราะว่าเราก็ต้องได้ฉีดตอนกลางคืนเพราะว่าเราอาศัยน้ำค้างครับเป็นน้ำหมอกเนาะอาศัยน้ำเป็นน้ำหมอกหล่อเลี้ยงในการฉีด ผักเพราะว่ามันก็สิ ได้รับประทานอาหาร เต็มที่ครับรับฮอร์โมนเต็มที่ครับ นี่ครับผักบ่บ่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องเพราะเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยจากธรรมชาติ ปลอดสารพิษ ครับสามารถกินได้ครับพี่น้องกินได้ในใน ในสวนเลยพี่น้อง ครับ ก็ทักทายพี่น้อง กับช่อง เกษตรบ้านนาพาเพลินครับ ถ้าเอาเคล็ดลับดีๆเอาสิ่งที่มีประโยชน์ ครับแล้วก็ความสนุกสนานของวิถีบ้านๆของเกษตร บ้านๆเฮาเนาะครับแบบบ้านนอกอีสานเฮานี่ล่ะ ครับ อากาศก็สบาย บ่มีสารพิษสารเคมีครับ ครับก็ เบิ่งแล้วก็ เป็นเลยพี่น้องเบิ่งแล้ว เกษตร บ้านนาพาเพลิน ดีๆบอกพี่น้องครับ แล้วครับ